正式的正式的大赛上面，
เอาล่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ
呃，
วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะ
没怎么 遇到
对，确实好像也没怎么遇到，就主要遇到过的是荒芜小南场吧遇到过。
วันนี้นะครับเรามาอยู่ในวิดีโอดูการแข่งนะครับอี พี ที่ห้าแล้วนะ วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูคู่นี้นะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะแต่ว่าเห็นมันน่าสนใจนะครับว่า
碧洛天的话，不知道这些比赛，就碧洛天肯定是非常有实力的，这点肯定是毋庸置疑的。但是感觉就是说每次比赛打到后面可能会有一点
มัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวละครพวกตัวละคร class S นะในรอบนี้นะครับมาให้เล่นนะเออผมก็เลยแบบว่าเอ้ยน่าสนใจดีก็เลยแบบอ่าเอามาให้ดูนะ
怎么说呢，心态不稳的原因吧，可能就导致出现一些意外吧。我们也看看这边看看这边的发挥，手上 S 五十。
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะว่าวันนี้เนี่ยใครจะได้ชนะไปนะครับ อันนี้ก็คือรอบแรกเลยนะ ตอนนี้ก็เมื่อกี้เนี่ยเขาแบนอ่ามินาโตะผีกับรุ่นสองไปนะครับซึ่งเป็นตัวหนึ่งเลยที่ป่วนมากๆนะ
这边雷影，小里面直接一选雷影，看看
ก็แบนไปก็เป็น
洛天这边怎么选择？
ตัวเลือกที่ดีนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะครับในการ
不选吗？啊，这三个
แบนของเขานะ
两个面具男，
อ่าฝั่งหนึ่งเลือกเป็นอ่าไลคาเงะรุ่นหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น
福袋。
อ่าโทบิแล้วก็มาดาระหน้ากากขาวนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นมาดาระเนาะตัวสุดท้ายจะหยิบมาหรือเปล่านะผมก็ยังไม่แน่ใจนะต้องรอดูก่อนนะ อ่าหยิบมานะครับหยิบเป็นมาดาระมานะครับในฝั่ง อ่า player ที่หนึ่งนะเดี๋ยวดู player ที่สองก่อนนะครับ player สองจะเป็น อ่าตัวอะไรเอ่ย เพน เอส อาร์ ผมว่า
最后一手
ก็เป็นตัวเลือกอ่ะ
三。
เป็นฮันโซอ่าเป็นฮันโซนะครับก็คือในโหมดนี้เนี่ยมันจะมีตัวมาให้เลือกแค่นี้แล้วก็คัมภีร์เสริมเนี่ยจะมีให้เลือกแค่นี้นะครับเก้าอัน
这是
จะแบนสองอันนะครับแล้วที่เหลือสามารถเลือกได้นะ
碧落天
อ่าประมาณนั้น
冲吧，马上遇到吧。
แล้วก็ตัวละครก็เหมือนกันนะครับมีเก้าตัวแล้วก็แบน
跟小你不一样，我当时我反正有这么选的，我就从
确实，
สองตัว
冲进去了，
这种话却感觉说像有突进的忍者，一旦拿到了优势之后，他就追着你打。
เอ้ยแบนสองตัวแล้วก็เลือกนะครับ อ่าประมาณนี้
对，没法走啊。
但是反过来说，你黄面具打石头雷影
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าโหมดนี้มันไม่น่าจะมีสัตว์อัญเชิญปะไม่น่ามีนะครับไม่น่ามีนะ
会怕咋说？
不是带了个白面具吗？
อ่าน่าจะมีแค่คัมภีร์
对，他白面
不就还有个
เสริม
所以
白面具吗？
กับ
他白面具跟半藏就是专门用来处理你雷影的。
อ่า
还有个对位，
ตัวละครนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นแบบอ่า
他的主要看对位，你雷影怎么样不可能一号位吧？除非你也有可能一号位就直接对吧？
ฝีมือล้วนๆเลยไม่มีสัตว์อัญเชิญช่วยนะครับไม่มีสัตว์อัญเชิญพวก
就凭本事拿石头也可以，
หมีตัวแข็งหรือว่า
那有点
应该
สัตว์อัญเชิญ
夸张啊。
感觉应该不会，应该还是考虑一下拿别人
ที่ เพิ่มความได้เปรียบนะครับอันนี้
讲道理，
拿石头。
ก็ต้องแบบ
我感觉碧落天应该会这个白面具保底，
ระวังดีๆว่า อ่ามัน
因为正常最后一场也是白面具保底的，大家。
เขาเรียกว่าอะไรเพราะว่ามันมีแค่ อ่าคัมภีร์เสริมกับตัวละครของเราแค่นั้นเองนะครับโดยปกติแรงเนี่ยเราจะมีแบบอ่าสัตว์อัญเชิญ
碧落天应该可能会放一手白面具保底。
说反而觉得现在 S 忍池
มาช่วยใช่ไหมล่ะ อ่า แล้วตรงนี้มันก็สามารถสลับตัวได้นะว่าเราเลือกตัวมาแล้วเนี่ยเราจะอยากให้ตัวไหนไปสู้ก่อนสู้หลังนะครับแต่ว่าคัมภีร์เสริมเนี่ย
白面具保底，你很懂的。
包的，
จะไม่
<laughs> 包的，
เขาเรียกว่าอะไรนะ
啊，没有随机面具男一号位，
อ่าจะไม่สลับตามนะเพราะว่าคัมภีร์เสริมเนี่ย
我不认可的。那我们直接面具男一号位冲了。
มันจะเลือกตามตัวละครนั้นๆเลยนะครับอย่างเช่นตัวละครที่หนึ่งเลือก
对的，就是一般来说的话，他肯定会雷影一号位嘛。
เป็นคัมภีร์เสริมไหนก็จะเอาคัมภีร์เสริมนั้นนะครับไม่มีผลต่อการสลับตัวละครเนาะ
你雷影不可能一号位，那雷影放到后面，班长肯定要放到后面，就是来搞你雷影的。
เอาละมาแล้วนะครับ
这个百分率稍微好一点。
อ่าเป็นฮันโซกับมาดาระนะครับฮันโซก็มาเป็นคัมภีร์เสริมไฟนะคัมภีร์เสริมไฟเนี่ยรู้สึกว่าจะลดเกราะศัตรูด้วยนะครับผมแล้วก็มาดาระเอาเป็นคาถาดินมามันสามารถตามศัตรูได้นะ
哦，
โอ้อันนี้ลองเชิง
勾勾，哇，在
漂亮！
อุ้ยอุ้ยนะครับ
这边交秘卷，我顶你秘卷，红火，
เมื่อกี้ก็มาดาระเนี่ยใช้คัมภีร์เสริมหลบได้นะ
压住压住，哎，我走，这边碧落天什么也不交，一点都不吃压力，防反漂亮。
หลบอ่า หลบไฟอุ้ย เจอสะท้อนนะครับเจอฮันโซสะท้อนนะ
牛的 E A E
นี่แหละมันลำบากตรงเนี้ยเวลา
A，哎，好像
感觉感觉碧落天一点都不吃压力啊，这把情况下
เรา ไม่มี สารเชิญเนี่ยมันจะ
可以啊。
是的。
เป็นอะไรที่ยากมากเลย
本来我觉得碧落天第一把都挺强的，
不弹勾，我直接转，
โอ้ยไม่โดน
就我觉得碧落天第一把都挺强的。
อืม โดนฮันโซเล่นรัวๆเลยนะครับนี้
我不臭了吧？
不会
创立班没选手这个这个不错了，
อันนี้แบบเทคนิคแล้วก็ อ่า
创立班没选手这个不错，
ความสามารถล้วนๆนะครับ
这个创立班不错。
นะ
这个忍者确实还是创立班选手很值得的
สารเชิญไม่เกี่ยวนะครับ
跳，
忍者。
อ่าสะท้อน
都
对他一旦没勾住，哎，你在想
โอ้โหฮันโซจับได้นะครับ
没有用，
ฮันโซนี่แก้ทางหมดเลยอ่ะ
挡不住我抓住。
一旦你创立班丢了先手，这个东西就追着把
ฮันโซแก้ทางหมดเลยนะ เอามาเจอกับมาดาระมาดาระสะท้อนก็
万一还是二单是个大红包，
大家都死了。
ตีให้โดนสะท้อนแล้วก็จับเอาแค่นั้นเลยนะครับผม
二有闪，完血满兜。
โอ้โห
我再次训练赛战神吧，
คราวนี้มารุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่งสามารถล้างสะท้อนฮันโซได้นะครับ
不要成为比赛的战神了。看到收到，
โอเคโดนไปละ
哦，哇，又是一个反应，但是
โอ้โห อ่าหลบกดท่อนไม้หลบมาได้นะครับเมื่อกี้เนี่ย
没有用啊！老板也也也也是个冲杀式。
บึ้มนะ โอเค
那这波我要追这边小了，后有轻杀，
โอเค จะเล่นต่อไหมอ่าเล่นต่อ
骗到了起身，
ว่าแกล้งหลบไปนะครับโอ้โหโดนนะครับโดนเต็มๆเลยคราวนี้
哎，走位，超烟死，对，这边这边也是走位骗到了起身，
ยังมี skill สองอยู่
晃了一下，
อืม
木头没打到，机会来了，
สามารถจับได้นะ สามารถจับสะท้อนได้นะตัว
什么都不要进来，捏得很死，
รุ่นหนึ่ง
格挡漂亮，但是
โอ้โหไม่ได้นะครับ
没有办法，
ลงมาไม่ทันเพราะว่า skill ฮันโซมันสูงไงระหว่าง
这个直接转起来了，
不是
ที่รุ่นหนึ่งตกลงมาเนี่ยอ่ามันก็โดนโซ่ฮันโซก่อนนะครับมันเลยแบบว่า
大铁皮，他的防反是会被让十一真的给压住的。
这边抓住，
ไม่สามารถหักล้างได้นะครับตรงนี้
小气转转不到，
อืม
有力
轮到
看秘卷的，
โอ้โห
秘卷没打到，这边不闪，
吞掉了，
冲杀，
อืมโดนงับ
好玩，吞掉了。
ใช่ไหมโดนด้วยนะครับ
这波感觉小豪
哇塞，感觉这波小号天大的劣势啊！
นี่เนี่ย
是的，
นี่เนี่ยโอ้ฮันโซเก็บหมดเลยปะเนี่ย
感觉也骗到替身，啊抓住了，
走位没绕开，
勾
转一手
转。
โอ้โห
没转到，走位在这里还是挺大的优势啊。
ยังไงก็แพ้ฮันโซเหมือนเดิมเพราะว่าฮันโซนี่เลือดเยอะกว่านะ
难道说碧落天要转出来了吗？
อืม อ่า
赶紧夺火！
อ่าโดนนะครับ
哇，漂亮，补过一手。
一手，
เอ้ย
这边我就得 A 你，就 A，
เอ้ย
再 A，就 A，必必须顶一下，但是没用。
โอเคเรียบร้อยไม่เป็นไรครั้งนี้นี่แก้ทางฮันโซได้เลยนะฮันโซมันสะท้อนไม่ได้ไง
我这边提到技能抓起来，
อ่า
那感觉这那感觉
ผมว่าเป็น
是的，
เอาอะไรครั้งนี้ไว้แล้วมีเกาะสายฟ้าเนี่ยมันเหมือนมีตัวแข็งไปด้วยนะ
看看规避要直接骗到这个
เออเนี่ยเห็นปะมันเหมือนมีตัวแข็งแล้วมันมี skill หนีได้ด้วยนะครับ
到这个百分比，
นี่ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะ
超出你见的雷影，你这个
บึ้ม skill สองของไรครั้งนี้ก็ล้างสะท้อนฮันโซได้นะฮันโซจับไม่ได้นะครับ
视频么么哒。
อ่าเพราะว่ามันล้างทุกอย่างเลยตัวไรครั้งนี้เนี่ยล้างเกาะล้างทุกอย่างนะครับ จะอ่าซึ่งซึ่งหน้ากับไรครั้งนี้เนี่ยก็ยากหน่อยแต่ว่าต้อง
漂亮，跳到了。
อ่า ไอเล่นให้ดีๆนะ
哎，这波 A 到，还想 A，一再 A，好去尾，我漂亮，这波 P T
บึ้ม
海米这波顶级动，但是我这边
要
โอ้โหนี่แหละนะครับ
还有技能雷闪技能。
这四波雷，这四波雷影真的是红的一批，
ความ เอ่อความโกงของไลคาเงะที่ไม่มีสารเชิญเล่นนะเออตัวพวกนี้แบบมีเกาะเสริมถ้าให้ไลคาเงะคลาส
打不了硬伤的。
A เนี่ยก็น่ารำคาญเหมือนกันถ้าไม่มีสารเชิญเนี่ย
磨一点血嘛，能磨多少磨多少，你尽量磨点血。
นะครับมันลำบากนะครับ
所以说这波感觉就是
แต่มันหลบได้หมดเลยเดี๋ยวดิ
雷影见这个
哎，机会来了！
没没没没超拉回来，
โอ้โหนี่ไงนะครับผม
那他如果这波大招下来顶一下呢？
แล้วพอเดี๋ยวใช้ skill ก็มาทันอีกนะครับ
中了，<laughs> 这是优势啊，
ใช้ skill ได้แล้วก็จับได้อ่ะเกาะสายฟ้าก็มานะครับ
没必要啊，好加爆踢出来了，那
โอเค
哦，那这波还模拟
这个
โอ้โหไม่ทัน
起来，
伤害，
นะ
直接灌，狠狠的灌，
จับพลาดไปนิดนึงนะครับ
再 A 一下，
这样两 A 吸血，
主动顶一下，哎，他扭掉了，
你别说，这波
จับพลาดไปนิดนึง
这波都大，我应该是不会伤，
บึ้มอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรยังได้อยู่นะ
他有雷凯，
有雷凯，如果没雷凯，这波开大可能就真有了。
应该减伤。
อ่า
面具，就这样一火一抓一个大，
เซนโตไคชิ อันนี้โอบิโตะมากับ skill อ่า
诶，火粘伤到了，
skill จากนี่อะไรครั้งเงี้ยมันจะแพ้โอบิโตะอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ก็ไม่แน่วะโอ้โห
哎。碧落天的抓取抓急了，
จังหวะอย่างสวย warp warp หนีจับโอบิโตะนะเมื่อกี้เนี่ย
被小豪的二技能的一个飞天给飞天的来
คือ skill ของไรคาเงะใช่ป่ะมันสามารถ
多十一开给躲了。
อ่า warp ได้ก็คือ skill สองเวลามันกระโดดเนี่ยมันสามารถ warp ได้เว้ยจังหวะมันตรงเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
也还有机会啊，碧落天，但是碧落天还有机会，能把握住吗？
火加书画能中吗？他火加书画肯定是能中。
จังหวะแบบตรงมากนะครับ
我家说话最多中一个吧，那肯定小要 T 的。
ไอโอบิโตะก็รอนะรอให้เกาะสายฟ้าของไรคาเงะเนี่ยหมดนะครับ
火，这个说话不会交，
ถึงจะมาเล่นนะ
这书画肯定不交了呀，
โอ้ย
胶片，
想骗没了呀。
อ่าคราวนี้
那这波双方都是普攻，要不拼波普攻，但是这边秒了，
คือต้อง คัมภีร์เสริมให้อ่าเรียบร้อยนะเพราะอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะจริงๆถ้าเป็น
可惜呀，那没了呀。爆，
ถ้าเราเล่นอ่ะเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าอะไรมีอะไรไม่มีนะครับผม
还有机会，你开大跑，这波不让你吃
哎，
โอ้
满豆。
那我觉得小小好像出事，
ได้เหรอแบบนี้
对啊，这波抓能不能抓到很关键啊。
这波你肯定输了呀，
对啊，抓，OK。
โอ้โหเรียบร้อยเลยนะ
这波小黑肯定要输啊。
他这波没办法了呀，他这个，
คือถ้าไรคาเงะไม่ ulti อ่ะมันก็ไม่มีอะไรจะสู้โอบิโตะแหละเพราะเมื่อกี้โอบิโตะมีทุกอย่างเลย
他这波不整个手刀，看手刀还差一秒，先先手刀，先手刀再爆。
<laughs> ลูบหัวด้วยว่ะ
他手刀不该交，
โอ้โห อย่างมึนอ่ะลูบหัวก่อนไปด้วยนะครับผม
对，应该是先先手刀再爆。
เออโอเคนะครับในรอบแรกเนี่ยก็เป็นฝั่ง
对呀，他那个他可能这个时间也没算好，因为我看他那个技能，
player ที่สองนะชนะไป
他爆是确实是先爆的，但是手刀就差那么一秒，
อ่าชนะไปได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในรอบถัดไปกันเลยดีกว่านะครับจะเป็นยังไงนะรอบนี้ก็
碧落天技能大招还有三秒钟，先手刀再爆也来得及。
这波也是有点可惜了吧，只能说最后，
ถือว่ามันมากเลยนะ สู้กันแบบว่าดุเดือดมากก็สูสีกันเลยทีเดียวนะ
呃，小豪
โอเคเดี๋ยวไปรอบต่อไปกันเลยนะครับ
差了一点点打了一波
โอเคครับตอนนี้ก็มาเป็นรอบที่สองนะครับ
反手，只能说是可惜啊，这个成功恭喜碧落天，那确实这波就是碧落天上来第一波忍者优势实在是太大了，
แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่านะ อ่าจะเป็นตัวละครแบบไหนนะครับผม
这波不开大也没办法了，
นี่ อ่ะเป็นตัวละคร
嗯，确实没办法。
这波
คลาส B นะครับรอบนี้
有个技能差，不开大的话，他这边两个技能一交也是满中。
อ่าเป็นตัวละครคลาส B อันนี้เนี่ยจะอ่าอยู่ในช่วงแบนนะให้แบนคนละตัวนะครับว่าจะแบนตัวอะไรออกไปนะครับไม่ให้ฝั่งใช้นะฝั่งหนึ่งก็จะแบนเป็นกาละเอ้ยแบนเป็นคูเรไนนะคูเรไนตัวนี้ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะอืมเอ้ยแบนเป็นอันนี้มันชื่อฮายาเตะปะไม่ใช่นะไม่ใช่มันชื่อตัวอะไรไม่รู้อะแต่เป็นนักดาบโอเค
一人吃，
เอาตัวผมเหลืองมานะครับ player ที่หนึ่งนะ
又是这个有一个萨普一，然后这边只能放两个好忍者出来，这边六零只能拿一个，然后这边两个好忍者，
กับอ่าเอบิสุเอบิสุนี่ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อ่าน่าสนใจนะครับใน
这种这没办法。
อ่าเขาเรียกว่าอะไรตัวละครคลาส B นะถ้าเป็นคลาส B สู้กันเองเนี่ยเอบิสุก็จะเป็นตัวหนึ่งนะที่แบบว่าอ่า โอเคนะครับ ตอบโจทย์ในการเล่นนะ เพราะว่ามันกระโดดสูงนะครับ combo ได้เรื่อยๆนะครับผม อ่า คราวนี้ก็จะเป็น อ่า
这里的皮洛香，
อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้ฝั่งนู้นใช้คัมภีร์ดิน
嗯，电话挂电话，感觉皮洛天这个
คัมภีร์ดิน คัมภีร์ดิน
趋势感觉要站出来了，
คัมภีร์ดิน โอเค
这次
แล้วก็เอวิสึ
对吧？很有机会啊！先先斩荒芜，
แล้วตัวพ่นพิษเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเลย ไอ้ตัวลูกน้องดันโซนะ
现在打小敖是一个一比零，
อันนี้ อันนี้มันเป็น
有说法啊，
แล้วก็ player ที่สองนะ
皮洛天。
เป็นภาคโบรุโตะนะ เป็นอาจารย์ภาคโบรุโตะปะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นเนจินะครับ กังฟู แล้วก็ไอตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในเจ็ดดาบปะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะ ตัวสุดท้ายของฝั่ง ฝั่ง player ที่สองอ่ะ ฝั่งสีแดงอ่ะตอนนี้อยู่ตัวที่สองแล้วนะครับ
OK，出没蛋的有取单对上乌冬，此处飞的乌冬。
อ่า มาคราวนี้ก็เป็นนักพ่นพิษนะ นักพิษ เอ่อ นักพิษวิทยา <laughs> กับ อ่า อาจารย์นะครับ เอ้ย อาจารย์ถีบอาหาพ่นน้ำมูกโอ้โห
直接冲过来，我一是一个冲，拿到先手，
นี่
冲，
นี่ โดนไปก่อน นี่ โดนพิษแล้วครับ
一加炸七
โดนพิษนะ ไอ้ชื่อ
U，
บังคับกลับมาอ่า
拉过来，又是一个冲。
โอ้โห
啊，一边停的很快，
งงไหมงงไหม
冲在这边，
<laughs> ยืนเฉยแล้วเมื่อกี้ผมว่าเขางงอ่ะ
六天密卷，
เออ เออ
我们开始走位，
เออ เออ
双方就感觉一直在跑，一直在跑。
เอามาเอากลับคืนเอ้ย
就是不想在后点哎，漂亮！
โอ้โห โดนน้ำมูกแค่แข็งนะครับผม
最后的一个延伸，集体打到
บึ้ม
猝不防啊，猝不及防的一发，能
我抓到了一波机会，
打不到啊，这个确实
哦呦，好走位，
อ้าวมาแล้วพ่นพิษ
但是
เอ้ย ตัวนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็น
被捞住。
เราไม่รู้ skill ด้วย มันทำอะไรได้ของมันนะ
他搂住了，我天哪！那这波血量还不好说啊，六天还是有机会啊。
เอ้ยมาแล้วอุ้ย ไม่โดนนะครับเอ้ย skill ไม่โดน
哎，但是这边被抓住，
那个命卷。
还有机会，他们这
อีกฝั่งไม่มีอะไรแหละ
大师
นอกจาก ulti นะครับ
哦完了，抓住，漂亮，那有了，
อ่า
卡住
บึ๊บ
哦，卡住替身，
，OK，
โอ้โหเจอ
主动加卡住，然后再一个瞬移走。
พี่พิษของเราไปนะครับเรียบร้อยเลยนะ
这边又来了，
可以看出这边就是，
โอเค อีกฝั่ง
虽然你技能多，但是你伤害太低。你像这边有血的话，伤害就很高。
อ่ารอบนี้อ่าในตัวแรกเนี่ย พี่ ลูกน้องของดันโซเอาชนะไปได้นะครับผม ดูรอบนี้กันกับ อ่า ตัวละครหนึ่งในเจ็ดดาบมัน
戳，漂亮，直接戳到。
มัน skill ยังไงอ่ะ
难道说？
ผมไม่แน่ใจอ่ะ
难道说我们的练习战神
ไอไอตัวพวกนี้ผมอธิบายได้ไม่ค่อยละเอียด เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ skill นะ
又是一个冲前插，
直接前插，
破题的跟你说打前插了，赶紧打吧，对吧？那一波招双你就死了，
ซิงซิงอ๋อ ปาระเบิดได้ด้วย อ๋อ แปลงร่าง โอ้โห
没办法，哦，还顶掉了，但是哎，他没有冲到的话，那没办法，那直接被冲走了。
โอ้โห
耗点血，
是的。
โอ้โห เรียบร้อย โดน อ่า พี่ดาบ อืม โดนพี่ดาบเราเล่นไปนะครับ นี่แน่ โอ้โหตีจังหวะ
漂亮！这个小豪上来开局，而且压想要用普攻冲到皮洛天，
เอ้ยไปไหนอะ skill ไปไหนเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ ปลาหลอก ปลาหลอก เรียกว่าปลาหลอก
小普空，然后一直在野野的普攻疯狂的
这个上身上在在压制你，
ไอ้ตีธรรมดามันไกลอะไอ้ตัวเนี้ย
压制
在压住，
เออ เห็นปะ มันไกล
漂亮，又是个电，但是我这边秘诀顶掉，
มันไกลกว่าตัว โอ้โหไม่โดนอ่า skill ไม่มีแล้ว
又是一个冲，技能交完，我们的皮洛天机会来了，他技能是远程的，能能压住吗？
换来了，
โอ้โห
哇，有点压力，
哎，小豪小豪这个直接
有点压力了啊！
อืมเมื่อกี้อ่ะอีกฝั่งหนึ่งเดานะ
反向上一个密卷
感觉我要他
强大。
เดาว่าอ่าไอตัว
看他可能感觉这边要冲过来，结果没有冲，
ผมเหลืองจะพุ่งไง
这边在在晃线，
ก็เลยปาไปอีกฝั่งหนึ่งเอ้ยก็เลยกดท่อนไม้ไปอีกฝั่งหนึ่ง
我这连续连溜两个。
这个感觉小天有点危险了啊！
นี่เนี่ยนี่เนี่ยอุ้ยแรงอยู่ ดึบดึบดึม
慢慢三A，
ดึบอ้าวตีพลาดตีพลาด
哎，这波小失误，
这招失误，
ตีพลาด
但是
ตีอุ้ยไม่โดนหรอเมื่อกี้เนี่ยผมว่าโดนนะ
哦，动起来了，那那感觉这波
ปาวงกลมๆไปอ่ะไม่โดนเฉยเลย
点交技能了，点交技能了，
替身嘛，就只只要我不替身，你就肯定打不回来。
โอ้โอ้ทันปะทันปะทันปะ
不好说，这波抓住吗？很关键。
โอ้
哦，
โอ้โอ้เล่นต่อได้ไหมเล่นต่อได้ไหมเอ้ย
打不回来了，再这样子，哎，打回来了，
ทันปะทันปะ
没电，
除非暴击，
他他他这个他这个电，他
โอ้โหไม่ทันนะครับผม
我最后一秒钟
他在
อ่า
电出来。
不来，他在等到最后的十，
ผมเหลืองเอา อ่าชัยชนะไปได้คราวนี้มาเป็นเนจิแหละเนจิกับตัวผมเหลืองแล้ว
他交了剑之后十二秒替身，他十一秒交A，你最后零秒交你是跑不了电的。
มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เซนโตไคชิ อ่าตั้ง
来接前压，
是
ตั้งก่อน
有点急了吧？
ปล่อยอีกครั้งหนึ่งตูม
这个就直接交了，
空挡，
นะหลบได้นะเนี่ยมันต้อง
要
漂亮，
这波
อาศัยความเร็ว
这波直接
交了，
เว้ยทุกคน
防反到了，
แบบ
那这波起过来了。
จะโดนอะไรมันต้องตอบให้ทันอ่ะเออตอบแบบ
肯定是如果说
技能，
不掉什么几把来吃的话，还是能操作啊，
ตอบสนองให้ทันอ่ะ
这是能操作的，
半血以上就够了。说实话啊
冒犯。
เฮ้ยโอ้โหผิดทาง
啊！这波预判你要过来，有点，
นะเนจิพุ่งหนีนะครับ
有点，有有点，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 有点着急了。这波还抓住了这个后摇，天哪！
โอ้โอ้โหคราวนี้โดนเนจิเล่นยาวเลยนะ
那局势直接大逆转。
你们懂的啊！我
อุ้ม
这波想玩个帅的啊，我我我玩个帅的这大招。
说，
อ่าเรียบร้อย
我说过的碧洛克有个病，就是每次当他打优势快要赢的时候，他就会犯点病。
อันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะเอบิซึกับเนจิและตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับ skill ของทั้งสองตัวนะ อ่าเนจิพุ่งหนี เวลาเนจิมันพุ่งไม่โดนศัตรูอ่ะมันจะสามารถปล่อย skill ได้อีกครั้งหนึ่งนะ
我还是有机会的，主要是主要是没吃到，这招还有机会。
要不他，要不他
อ่าประมาณนั้น
有枪顶掉，漂亮！
蓄力上来，就要不他蓄力上来，你直接就
เนี่ยเห็นปะแล้วมันจะปล่อยได้อีกครั้งหนึ่ง
或者回天A 一下，
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
简单回天交，哎呀，很可惜，这范围很大呀。
อ่าหมุนได้อีกครั้งโอ้โหเรียบร้อยแล้วคราวนี้
对啊，要不就是
ไปโดน
他防反上来，我直接就二技能硬撑个肉，
ไปโดนพอดีไงเมื่อกี้ นะ
不行，
เนจิเอาชนะไปได้ปะเนี่ย
不是，这其实给的线路也不好打，
เอาผมว่าเนจิน่าจะจบได้นะเพราะว่าก็
毕竟只是这个好打。
combo ได้แบบ
我想
เรื่อยๆเลยแล้วก็
这个把技能骗完，然后走一波肯定最好的。
combo น่าจะ ตายด้วยนะ ผมบอกเลย
这个技能还是有点麻烦。
เนจิเนี่ย บึ้ม
我们
นี่
应该有一个，我们进大招，进大招，
อ่าเรียบร้อยแล้ว
也是恭喜小豪扳回一分，来到一比一。这把感觉有点很可惜啊，想玩个帅的，给他用大招。
โอ้โห จบได้สวยนะ
他是看到他那个冲了，但他其实出来就
นี่เนี่ยอ้าวลูบหัวคืน
这波
<laughs> มันเป็นธรรมเนียมของนักแข่งนะ
可惜。
<laughs> โคตรมึนเลยแต่ละคนนะ
我说好像没有重铸最后的
เอ้ย พี่เฉาห่าวนี่หว่าอันนี้พี่
只是在离近胜利非常近的那一步，就是做出超
พี่เฉาห่าวของ เป็น F เอ้ยผมเป็น เอฟ ซีเขาเลยนะเนี่ยเล่นเมียโตะเก่งมากนะคนที่เล่นเนจิเมื่อกี้นี่แหละนะครับ
其实也是在打小豪非常常见的，不管是碧洛克还是就是说，呃，纵观火影小的比赛一个历史里面，就很少在面对小豪之后，在
โอเคเรารู้แล้วว่าเป็นพี่เสี่ยวห่าว เดี๋ยวเราไปดูกันไอในรอบต่อไปกันเลยนะครับผมจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับผมปะ
呃快要击败小的时候突然逆转，不知道到底是不可呃让小豪翻盘，
เอาละตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยอยู่ในตัวละครคลาส A ด้วยนะครับผมมา
直接就刚才那个情况，如果碧洛克稳招打回来，就希望的，啊放手一搏的一个奥义，这就放分掉了。
พี่เสี่ยว เสี่ยวฮาวเฉาฮาวหรือว่าเสี่ยวฮาวเสี่ยวฮาวอ่ะคือฝั่ง player หนึ่งนะหรือว่าฝั่งซ้ายมือนะครับที่แบนอาซึมะอยู่ตอนนี้นะ แล้วอีกคนนึงเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับผมอ่า อันนี้พี่เสี่ยวฮาวเขาไม่ค่อย stream แล้ว แต่ว่ามาอยู่ในการแข่งนะ
然后比较选了一个倒地再不斩，这个点四，赵明明，叫切加
อืมอื โอเคนะครับ
扭转。
อ่า ตอนนี้เป็น โอเคซาโซริเนาะ อ่า โจจิป้าเม่แล้วก็อิทาจิอ่า
看出那波那个大招也是看得出碧罗天拼上赢啊，
ตอนนี้ผมคิดว่าต้อง ต้องแบนเอาได้เปรียบปะ
想靠那个大招操作他一波，结果
ผมคิดว่า player ที่หนึ่งอ่ะมี มีสิทธิ์เลือกก่อน เออ ก็เลย เอ้ย player ที่สองอ่ะ มีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ ใครที่เลือกตัวก่อนอ่ะ จะได้เลือก อ่า คัมภีร์เสริมทีหลัง ส่วนใครที่เลือกตัวทีหลังเนี่ย
这边那个电击的东西，
จะได้เลือกคัมภีร์เสริมก่อนอ่า
这个变下八连火
มันจะเป็นอย่างนี้นะ
就很好。
เขาก็เลยเลือกแบนนะครับ
封杀陷落，这边散，要东铁。
โอเค อันนี้มีล้างมาด้วย มีตัวแข็ง โอ้โหมีคัมภีร์เสริมครบเลยนะครับ
豪华米，这个非常豪华。对。
แล้วโจจิเอาเป็นสายฟ้านะครับ ซาบุสะเอาเป็นดาวกระจาย ซาโซริเอาเป็นไฟนะครับ ไฟส่วนป้าเมเนี่ยเอาเป็นอะไร ป้าเมเอาเป็นพายุนะครับ พายุ แล้วก็อิทาจิเอาเป็น skill ดิน ส่วนซาโซริก็เป็นคัมภีร์เสริม อ่า ลูกไฟ นะครับ โอเค ซาบุสะ ส่วน อ่า รุ่นสามเนี่ยเอาเป็น skill ล้าง skill ล้างมา
也还行，碧落仙三个都有发。
เดี๋ยวมาดูกันว่า อ่า รอบนี้เนี่ย ใครจะเชิงดีกว่ากันนะ มาแล้วนะครับผม อ่า เป็นรุ่นสามนะครับกับป้าเมที่
这边赵米这个这个
อ่า สู้กันก่อนนะครับ
这打赵米很难啊，真很难啊！
ป้าเมตัวนี้ก็หนีเก่งนะ
哎，这个封杀真的赵米，
เซนโตไคชิ
那你这小你要能把这个吃成，那真真厉害。
อ่านี่ไง
那我真的
มันสามารถแบบว่า
这太厉害了。
ปาไอ้นี่มาได้นะครับ
嘿嘿，
โอ้โห เรียบร้อยเลย
接着你别，
นะครับ
这没办法，我就说了，
นี่แน่
这个人的差距有点大。
ก็คือแบบรีด damage ได้ก็รีบรีด damage ไปเลย
对，一个是封杀，一个是散，你这个想吃这个赵敏真的很难啊。
โอ้โห ใช้แส้เอ้ย เราดูนะ
没办法，
แล้วเดี๋ยวมันแบบ มันโหนสลิงได้อะ
这两个技能烂的跟那一坨一样，直接被压
อ่าฮะเรียบร้อยนะครับ
哪里啊？
โดนป้าเมย์แล้ว เนี่ยเห็นไหม
直接带走了。
มันมี skill นี้แล้วมันก็โหนสลิงได้ด้วยตัวป้าเมย์ตัวเนี้ย
你不是一个级别的东西啊！
ป่วนมากเลย
这你你这这过分啊！你不把右方一号位，你把这方一号位，小心啊！
แต่ผมเล่นยังไม่เป็นไง
你有点过分啊！
ผมไม่ค่อยได้เล่นแต่ผมรู้ skill มันอยู่
上来直接这样打，
อ่า คราวนี้มาซาโซริแล้ว เอายังไงเอ่ย
是吧？
เอ้
八点火顶上，
ย นี่แน่
我拿选手了，我我压制住了。
อ้าวเรียบร้อยนะครับ โดนตีเล่น
一改一的，
是的，我这在你脸上，我我这鞭子强化了，你敢A 我？
นี่แน่ หนึ่งสองสาม
强化边双技能在，还有一个扎阵的情况，你怎么敢A 我呢？
ตุ้มนะครับ หนึ่งสองอ่า แล้วก็ไปเล่นระยะนะ ตีไกลๆดีกว่านะครับ อ่า ไม่โดนนะฮะ
其实
เอาหลบมาเหรอ หลบมาเหรอ
冲一波，
เอ้ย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  อ่า กระโดดไม่ได้เห็นไหมมันโหนสลิงได้นะ
这个八连我接着你的，你们跳起来随时，感觉八连我
<laughs> มันหนีได้อะ เออ มันหนีได้เร็วอะตัวเนี้ย
这边被拉扯
นี่แน่
起来，
อ่า ไม่หลบก็โดนยิงเรื่อยๆ อ่า ต้องหลบมาอย่างเดียวนะครับ
边边边，
โอ้โห
那下波有完
ตอนนี้ไม่มีอะไรละ รอลูกไฟนะ
骗
也放下来了，
没有骗到，
这个八连火要中
主要自己没近身也不敢多打。
อือหือเอาพายุเอาพายุแรก อ่าเรียบร้อย
哎，状态火上去了，
เอาวิ่งมาเล่นในไฟนะฮะ
点到，哎，又被火烧起来了，
โอเคนะครับโดนไฟเผานะ <laughs> ซาโซริมันกวนตีนตรงนี้แหละ
有点喜剧了啊！这波
ไอ้พวกที่ skill ต้องเข้ามาใกล้ๆอ่ะมันแพ้หมดเลย
一最后一秒钟烧，应该这刚好给他烧起来。
อย่างอิทาจิเหมือนกัน
哎呦，想天照其实是有点想多了。
นี่แน่
这边是顶掉你的这个分身，
劝钱，
อ้าว
直接开大，
หนีไม่รอดแล้วคันนี้ อ่าเพราะว่าซาโซริมันต่อ
别让他浪费一个命卷啊！
顶了只会让你接的更开心。
combo ด้วย skill สองได้นะ
别让他浪费一个命卷，
บึ้ม อ่าฮะ
难受。
等到机会结束。
เล่นต่อนะครับ นี่เห็นไหมเน้นระยะเอานะครับ แล้วพอนี่ก็หนี
这
เออ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เออ มันจะวนอยู่แบบเนี้ยไอ้ซาโซริอ่ะ
要烧起来，你动了，
หลบไปอ่า มีไฟนะครับ
这不能扭到吗？很关键，
ลูกไฟตีตีต่อแล้วก็ถอยไปตั้งหลักนะครับ
恭喜八零火，恭喜八零火，
เออ ยิงไกลๆเอาตอดเลือดเอานะครับ
这扭好扭啊！
โอ้โหไม่ทันนะครับ
我能扭到八零火，这个小号没动就机会来了。呃，好像不太好扭。
เออ
现在就不丢了嘛？肯定要丢，但是起码你提你提升我再丢。
เอ้ยผิดเหรอ
漂亮！
เฮ้ยไม่โดนเหรอเมื่อกี้เนี่ย
我天哪，这个给他操作起来了。
真给他操作起来了，这波细节，
他这波这波勾的位置不太不太够，
เรียบร้อยเลยพี่เสี่ยวเหาเรา
对，勾的不太好。
然后反而被这个阎洛吸走了。
โอ้โห โอ้โ
我的天，这给操作起来了，
那这波小号有点压力了呀！
หจบกันนะ จบกันนะ
这
อัน
你这一刀
波，
นี้ใครชนะก็คือชนะเลยนะรอบนี้
砍过来，砍到的话就分身打了，或者说你你要防反防反的技能，他不交技能，这边过来天招你怎么办？
อ่ามาซาบุสะละ ซาบุสะห้ามพลาดนะ
怎么办？直接天招，那坏了，那坏了，
哎呀，那坏了，
那这边他他可以防防范直接一刀。
อ่าฮะ เรียบร้อยแล้วคราวนี้ โดน skill
了，这个天造的，
บึ้มเอ้ย
我只会扭到你的砍，但是我这个砍刀马上就拉回来，
โอเคนะครับเมื่อกี้ฟันไม่โดนนะ
他这样太近，还不如近走近点看看情况，然后交个分身试试看。
คราวนี้โจจินะมากับสายฟ้าแต่ว่าโจจิเนี่ยสับอาจับซาบุสะได้นะ
这应该是吃到压力了，已经距离战胜小只差一步了。
还是有机会的。
skill สองโจจิสามารถจับสะท้อนซาบุสะได้นะครับ
不过雷电接，
完美防范雷电，
就看这个先手，所有的先手到基本上就稳了。雷电漂亮，
โอ้โห
也是二技能，
对，但他这边小号有一波，
反正我就不就A 嘛。
小号有一波超超手里电的博弈，直接超，啊拉回来了。
อ๋อ
能扫起来吗？扫不起来，哇，机会
了不起来，
อ๋อ
来了，那很关键，转，能撇出防反吗？撇出来了，好，
โอ้ยอุ้ยอันตีเลยเหรอ
直接开大，
บึ้ม
这接什么？接什么？
接我不接，雷电漂亮，直接雷电到
โอ้โห
哇，这个冷
勾到，
โอ้โหเจอ
不防的一发
那没有
แบบนี้
雷电
问题。
เรียบร้อยเลยพี่เสี่ยวเฮาเรานะ
太帅了！
那么恭喜碧洛天啊，那么只只能恭喜碧洛天，
อ่าแพ้ไปเลยนะโดน ไอ้โจจินะ บอกแล้วไอ้พวกไม่มีสารเชิญเนี่ยมันจะ
小二比一拿下小号了，没什么好说的了，这不可能
呃。
แตกต่างกันนะ
是
แตกต่างกับมีสารเชิญนะ
失误的失。
อ่าเรียบร้อยลูกหัวคืนนะครับผม
那么也是恭喜碧洛天啊。
โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่าการแข่งใน อี พี นี้นะ ผมก็นำมาให้ดูสนุกสนุกขำๆนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นอ่าสีสันในการแข่งนะครับผมเขาก็จะมีการปั่นประสาทกันแบบนี้อยู่เรื่อยกันอ่าอยู่เรื่อยนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะ เพราะนักแข่งเขาก็เป็นสตรีมเมอร์นั่นแหละ เขารู้จักกันนะ พอมาแข่งแล้วก็มาเจอกันเอง เขาก็จะมี อ่าท่าทางของเขาอ่าการปั่นประสาทของเขานะครับผมโอเคอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ดูเป็นสีสันไปโอเคสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับว่าผมจะมานำเสนอในคู่ไหนแล้วก็จะมันขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะครับใน อี พี หน้าเนาะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย